ทัวร์จีนหน้าหนาว พิชิตหนึ่งใน สิบ ภูเขาที่สวยที่สุดในจีน เที่ยว หก วัน สี่ คืน เส้นทางหังโจวหวงซาน จิวหัวซาน เดินทางพีเรียด ดังนี้ บิน Air China และไม่ลงร้านช็อป เริ่ม สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ราคานี้นะฮะ รวมอาหาร สิบสี่ มื้อ ค่ากระเช้า ค่าล่องเรือ ค่าชมการแสดงครบไว้หมดแล้ว ไฮไลท์จัดเต็ม เขาหวงซานหนึ่งใน สิบ ภูเขาที่สวยที่สุดในจีน แล้วยิ่งไปช่วงฤดูหนาวนะฮะ บอกเลยว่าสวยมาก วัดเทียนไถ วัดที่อยู่บนยอดเขาจิวหัวซานมณฑลอันฮุย วิวด้านบนนะฮะนับว่าเหนือคำบรรยาย ชมการแสดงวัฒนธรรมหุยซิ่วที่ว่ากันว่าเป็นทีเด็ดประจำทริปนี้ หมู่บ้านโบราณหงชุน หมู่บ้านมรดกโลกที่สวยจนได้รับฉายาว่าหมู่บ้านภาพวาดสีน้ำหมึก แถมเรานะฮะยังได้พักค้างคืนที่นี่อีกด้วย ล่องเรือทะเลสาบไท่ผิง และสักการะพระพุทธรูปใหญ่จิวหัวซานช้อปปิ้งถนนเหอฝังเจีย และเช็คอินสตาร์บัครีเซิร์ฟแห่งแรกของเจ้อเจียงที่มาในคอนเซปต์มรดกวัฒนธรรมท้องถิ่นบอกเลยนะว่าถ่ายรูปสวยมาก ทริปนี้เก็บครบธรรมชาติ วัฒนธรรมศรัทธาช้อปปิ้งครบจบจริง ๆ ย้ำนะฮะ เริ่ม สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ที่นั่งยังเหลือทักมาจองด่วนๆได้เลยกับ Quality Express